หอมแดงก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะของ อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะก็3 เดือน 3 เดือนเนาะระยะการปลูก3 เดือนแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ภายใน3 เดือนก็ เลย ค่อนข้างค้า2 เดือน2 เดือนอ๋อ2 เดือนระยะไวมากเลย2 เดือนก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะก็เลยเป็นที่ขึ้นชื่อแล้วก็ ส่งออกแล้วก็จังหวัดข้างเคียงนะก็จะได้หอมแดงจาก จังหวัดอุตรดิตถ์ไปเนาะก็ พอฤดูเก็บเกี่ยวก็จะมีกิจกรรมให้สูงวัย นะคะผู้สูงวัยก็อยู่บ้านก็ มีรายได้นะมากน้อยก็เป็นรายได้เสริมแล้วก็เพลิดเพลินไม่เบื่อก็มีอะไรทำไม่เบื่อไม่เครียดค่อยๆทำไปก็ตัด เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆก่อน ตัดให้ดูนะคะ ก็ตัดรากแล้วก็ ตัดรากออกนะคะก็ลูบเอาเปลือกออกนะคะง่ายๆอันนี้คือใครๆก็ทำได้นะคะ กรรไกรคนละ1 อัน ก็ทำได้แล้วนะคะวันหนึ่งก็ เพลิดเพลิน เนาะ อยู่เฉยๆก็ง่วงนอน ก็
อืมคนแก่
มานั่ง คนแก่นะคะก็ทำได้นะคะคนหนุ่มคนสาวคนแก่ทำได้หมดเพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมอยู่ตลอด นะคะ นี่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีการตัดรากแล้วก็ ไม่ให้สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปนี่พร้อมปลูกแล้วค่ะไม่ต้องถ้าไปพร้อมไปปลูกเลยก็ไม่ต้องคลุกอะไรละ ไม่เก็บก็เสร็จเรียบร้อยก็ไปลงปลูกได้เลยแต่ถ้าหากว่าจะเก็บไว้ก็ ไปคลุกปูนขาวนะคะคลุกปูนขาวเพื่อที่จะไม่ให้เป็นเชื้อราแล้วก็ไม่ให้หอมเน่าเนาะ ก็เก็บได้นะคะหอมก็มีราคาแพงอยู่นะคะตอนนี้ หอมแดงก็กิโลเท่าไหร่นะ80 บาท เนาะ นะหอมมีราคาอยู่ ค่ะ ตัดแล้ว ลักษณะที่ตัดแล้ว ตัดแล้วพร้อมปลูกได้เลย ตัดแล้วพร้อมปลูกได้เลย ค่ะเริ่มแรกก็เวลาทำแปลงนะคะก็ยกร่องขึ้นมาก็เตรียมดินแล้วก็เอาฟางมาคลุม นะคะและนี่ก็เป็น แปลง หอมนะคะในต้นเป็นต้นหอมนะคะต้นหอมเดี๋ยวภาษาอังกฤษเรียก spring onion นะคะก็นี่ก็เป็นแปลงต้นหอมนะคะก็จะ ยกร่องขึ้นมานะคะเนี่ยก็ยกร่องแล้วก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็อายุยังไม่เยอะนะคะ ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้ แต่ว่าถ้าหากว่าเอาไปใส่ผัดเอาไปต้มจืดอะไรเงี้ยเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่กรรมวิธีการปลูกนะคะ ก็เว้นระยะนิดนึงอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือต้นหอมนะคะ ในอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ